ครับวันนี้นะครับก็ พามาชมกับแปลงระบบน้ำนะครับครับ อันดับแรกนะครับก็เรามาดูตัวของความลึกนะครับ จากตรงเครื่องที่เครื่องวางนะครับ จากเครื่องออกไปเนี่ยเราดูดเป็น ขนาด 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ขยายไปเป็น 5 นิ้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ของเก่ามาทำนะครับ ตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะครับ ความลึกนะครับก็สามารถดูดได้นะครับ แต่ก็ ถ้าให้ดีก็ไม่ควรเกิน 8 เมตรนะครับ แล้วก็ขาออกมาก็มีติดตั้งแอร์วาล์วนะครับ ตัวกรอกระบบน้ำนะครับ มาตรงช่วงนี้นะครับก็จะเป็น ท่อขยาย 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว 4 นิ้ว ใช้เป็นขยายนะครับ เป็น 4 6คูณ4นะครับ เป็น6คูณ4เนี่ย ตัวเนี้ยเราขยายไปเป็นเมตร6นิ้วนะครับ ก็ขยายไปเป็น 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นลักษณะของหน้าแปลนนะครับในการทำงานเนี่ยมันจะสะดวกมากๆนะครับ ลักษณะของตัวนี้นะครับจะเป็น check valve แบบบายพาสสำหรับ หัวกะโหลกรั่ว คลายตัวนี้ น้ำก็จะวิ่งไหลกลับมาจากด้านบนนะครับ ไหลลงกลับไปที่หัวกะโหลกทางด้านล่างนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้อง หิ้วน้ำนะครับ มาเติมฝั่งดูดนะครับ ฝั่งด้านนี้นะฮะ นี่นะฮะ